สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ พุธรัฐ Channel นะครับ ช่อง YouTube นะ วันนี้มาแนะนำสมาชิกใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งได้มาสักห้าวันนะครับ ห้าวันชื่อเจ้าขวดนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเล่าประวัติของเจ้าขวดก่อนนะ เจ้าขวดนี่เป็นไก่ที่เกิดที่บ้านเนี่ยนะครับ เกิดที่บ้านนะ เป็นลูกของลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วก็เป็นไก่ต่อนะ ได้มาสี่สิบกว่าไก่แล้ว ตอนนี้ก็อายุมากเลยนะครับ ก็เลยปล่อยให้มันออกลูกออกหลานนะ ส่วนแม่ของมันเป็นแม่ของเป็นไก่ของเพื่อนพี่ชายนะครับ เพื่อนพี่ชายก็เอาไก่ตัวเมียมานะครับ มาปล่อยให้ลูกแก้วผสมพันธุ์นะ แล้วก็แบ่งลูกกันนะครับ เพื่อนของพี่ชายก็ได้เจ้าขวดไปเลี้ยงนะครับ ต่อมาเพื่อนพี่ชายก็ได้เจ้าขวดไปเลี้ยง เพื่อนพี่ชายชื่อสมโชคนะครับ อยู่แถวๆวังหม้อแกงเมืองพังงานะครับ ก็เลี้ยงไปสักพักหนึ่งประมาณเนี้ยประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็วันก่อนพี่ชายพาซาร่าไปแข่งนะ แล้วก็ไปแวะที่บ้านเพื่อนนะ ก็ไปเห็นเจ้าขวดนะ ก็เลยพาเจ้าขวดไปแข่งด้วยนะครับ เจ้าขวดไม่เคยแข่งนะ วันนั้นพี่ชายไปจะพาซาร่าไปแข่งก็เลยไปแวะที่บ้านเพื่อนนะ ก็เลยเห็นเจ้าขวดนะครับ ก็เลยจับเจ้าขวดไปแข่งด้วยนะ ไก่ไม่เคยฝึกนะครับ แค่เลี้ยงไว้เฉยๆนะ พาไปแข่งครั้งแรกก็ได้ที่หนึ่งกลับมานะครับ ไก่ประมาณประมาณหกสิบไก่นะ ประมาณหกสิบไก่นะครับ ที่สนามแข่ง มันก็ได้ที่หนึ่งกลับมานะ ก็หลังจากนั้นก็ผ่านไปสักเดือนนะ ผ่านไปสักเดือนก็เลยไปซื้อมาไว้ที่บ้านนะครับ ที่จริงมันก็เกิดที่บ้านหลังนี้นะครับ แต่เราผสมพันธุ์และแบ่งลูกกัน แล้วก็ตัวนี้ได้ได้เพื่อนพี่ชายได้ไปนะ ก็ไปซื้อมานะ เพื่อนพี่ชายมันขายให้นะครับ อ่า ห้าพันนะ ที่จริงมันเป็นสายพันธุ์ไก่ต่อนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นพี่ของซาร่านะครับ นี่ก็เพิ่งเอามาได้ห้าวันนะ ห้าวันก็ผมก็พยายามฝึกอย่างหนักนะครับ ฝึกอย่างหนักให้มันเชื่อฟังนะ วันนี้มาลองดูนะครับว่ามันเชื่อฟังหรือยังนะ ว่ามันเชื่อฟังหรือยังนะ อุปกรณ์การฝึกของผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์การฝึกของผมนะครับ ชัดไหมครับ หนอนนกนะ หนอนนกนะครับ หนอนนก ผมเรียกชื่อมันให้มันจำชื่อนะ ให้มันจำชื่อก่อนแล้วก็ให้มันกินหนอนนะ ก็หลังจากนั้นก็มันขันแล้วผมให้มันกินขันแล้วผมให้มันกินนะ ตอนนี้เพิ่งฝึกได้ห้าวันนะครับ วันตอนนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะไปถึงไหนแล้วนะ หลังจากที่ฝึกมาห้าวันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ มันจะสั่นๆหน่อยนะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะมาเริ่มกันเลยนะ ขวดนี่ขวด ขวดหืมหืมขวดเอาขวด ขวด โอ้ขวดเก่งมากเอา ขวดนี่ ขวด โอ้สงสัยมัน ไม่ชอบนะครับวันนี้ มันยังไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับเอา กินไหม เร็ว โอเคเอา หนึ่งดอกหนึ่งตัวนะครับแรกๆหนึ่งดอกหนึ่งตัวนะ ยังไม่กินนะยังไม่กินโอ้ยทิ้งนะทิ้ง เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ขวดเอาขวดขวดเอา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 ขวดเอาเร็ว ขวด ขวด เอา ขวด เอา สองนะ ขวดเอาเร็วขวดเอา ขวด ขวดเอาเร็ว ขวดเอาเอาเร็ว ขวด ขวด ขวดเอาขวด เออสามเก่งมากขวดเก่งมากเอาขวดเอาเร็ว หันมานี่หันมา หันมาเร็ว หันมาเลย มาเร็วเอาขวดเอาเร็วขวด ขวดเฮ้ยขวดเอาเอาเร็ว ขวด ขวดเอาเร็วเอาเอา เอาเร็ว ขวด ขวด หันมานี่ เลยเลยมันมาเร็ว ขวด ขวด อืม สี่เอาขวดเอาเอาเอาเร็วขวดเร็วเอา ขวดเอาเอา ขวดเร็ว ขวดเอาขวด ขวดเฮ้ย ขวดเอาเอาเร็ว ขวดเอาเร็วเอา ขวดเอาเอาเอา ขวดเร็ว เร็วเร็ว ขวดเอาเร็วเอาเอาเอา ขวดเร็ว ขวด ขวด เอาเร็ว เร็ว เอา ขวดเอาเร็วเอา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  ขวดเอา ขวดเอา เอาเร็วเอาเอาเอาขวด ขวดเฮ้ยเอาเร็วเอา ขวดเอาเอา โอ้ขวดเก่งมากเอ้า เก่งขวดเก่ง เอาเอาขวดเอา เอาขวดเอาเร็วขวดเอาขวดเอา เออขึ้นนะขึ้นนะขึ้นเอา ขวดนี่เอา ไม่ไม่ต้องไปสนใจไม่ไกลเมียเร็วเร็ว เร็วเอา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 เร็ว เอาเอาเอา ขวดเร็วเอา ขวดเอาเอา ขวดเร็วเอาเอา เอา เออเก่งมากขวดเก่งมาก เอาเฮ้ขวดเอาเร็วเอาเอาขวดเอาเร็วเอาขวด นี่หันมาเออเอาเร็วเอาขวดเอาเอาเอา กันเยอะ ขวดเอาเอาเอา ขวดเอาเอาเร็วเอา ขวดเอาเร็วเร็วเอา เอาเอาขวด ขวดเอาเอา ขวด เออเก่งขวดเอา เอา ดีเอา เอาเร็ว กิน โอเค ดีมากเอาเร็ว ขวดเอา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 เร็ว เอา ขวดเอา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  เอาเร็ว ขวดเอายกยก ขวด ขวดเร็ว ขวดเอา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 ขวด เร็ว เออขวดเก่งมาก เอาที่กันขวดเอาที่กันเอาเร็ว ขวดเอาที่กันเอาเร็วเอาเร็ว ขวดเอา ขวดเอาเอาเอาเร็วเอา ขวดเอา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 เร็ว ขวดเร็วเอาเอา ขวดเอา เออเก่งลูกเก่งเอา นี่ อ่าไปได้แล้ว ฮะ เดี๋ยว ขวดเอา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 ขวด ขวดเอาเอาเอาเร็ว เอาเอาเอาขวดเอาเร็วขวดเอา ขวด ขวดแคบคืนเร็วเอายก ขวดเอาเร็ว ขวดเอาเร็วเอา ขวดเอา ขวดเร็วขวด ขวดเอา ขวดเร็ว ขวดเอาเอาเอาเร็วเอาเอา ขวดเอาเร็ว ขวดอืมเอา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  ขวดเอาเอาเอา เร็ว เร็ว ขวดอืม ขวดเร็วเร็วเร็ว ขวดเอาเร็วเอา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  เออโอเคนะ ก็ ชอบมีพวก นกบินผ่านนะครับนกยางนกอะไรประมาณนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเจ้าขวดนะเพิ่ง หลังจากที่ฝึกมาห้าวันนะครับ วันนี้วันที่ห้านะ ซื้อมาได้ห้าวันก็ ฝึกนะจะพาลงสนามนะครับ ก็ ดูสภาพมันนะดู นี่ก็เดือยมันนะประมาณ หนึ่งนิ้วได้นะหรือว่าไม่ถึงนะ ไม่แน่ใจนะว่าถึงหนึ่งนิ้วไหมนะครับ ดูงอนก็งอนไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันตัวเล็กนะครับตัวเล็กมากนะ เจ้าขวดตัวเล็กมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเจ้าขวดนะฝึกมาได้ห้าวันนะก็มันก็จำชื่อตัวเองได้แล้วนะครับแต่มัน อาจจะขันช้าๆหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวอัพคลิปลงนะเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับชอบไม่ชอบนะ คอมเมนต์กันได้นะครับ ชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์กันได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะทุกคนมี มี อะไรก็เรียก แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับชอบไม่ชอบก็ คอมเมนต์ได้ตามสบายนะครับ เดี๋ยวสั่งลาอีกสักดอกนะ โอ้ยนก นกยางบินผ่านอีกแล้วนะ เอากด ไม่ รอบนี้ไม่ใช่นกยางครับ รอบนี้เป็นเจ้าที่นะครับตัวนี้นะครับ ใหญ่มากประมาณสี่กิโลนะตัวนี้นะ ใหญ่ไม่ว่าดุ ดุด้วยนะครับตัวนี้ โอ้รอบนี้นกยางของจริงนะนกยางของจริงมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเห็น ตั้งเป็ดตั้งนกจะขันไหมนะ ขวดอ๋อฮะขวดขวดยก ขวด ขวดยกยกเร็วฮะ ขวดฮะฮะ ขวด ขวดฮะฮะฮะขวด ขวดเอาเร็ว ขวดฮะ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  ขวดเอาเร็วฮะฮะ ขวด โอ้ไม่เอานะมันกลัวเป็ดนะมันกลัวเป็ดนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ